โอ้ตายเลยวะ ดีแล้วผมไม่ขับไปข้างนอกไม่ลองรถอ่ะถ้าลองก็ซวยเลยนะเนี่ยงานนี้ ไทยกรอง ขันกรองไหมท่าน นู่นกรองอยู่ฝั่งนู้นครับ กรองบนหัวแหละนั่นแหละ ครับ นู่นที่ถอดกรองมาให้แล้ว กรองมันเครื่องฟอร์ดไม่มีน้ำมันมาเลยนะครับน้ำมันหายหมด โอเคอยู่นี่ครับ ครับโอเคเอาถอดไป น่าจะออกง่ายอยู่ไม่ยากหรอก ออก โอ้ยน้ำมันไม่มีมาวะ ไม่มีน้ำมันเลยนะครับเจ้าของรถไม่ยอมดู ขับรถยังไงวะไม่ดมดูน้ำมันเครื่องเลยเนี่ยไม่มีเลยครับเนี่ยมีที่ไหนเนี่ย โอ้ย มันเครื่องมีอยู่2 ลิตรลิตรเดียว แล้วมันขับมาได้ยังไงไม่พังเหรอ
ถ้าพี่จะกอง
ฮะ
ไหมเนี่ย
ไอ้กรองไม่เกี่ยวถอดไป มันไม่ใช่หน้าที่เรา
จากนั้น
<coughs> ที่เราคือแค่นี้ คือของรถสั่งยังไงเราก็ทำอย่างนั้น เนี่ยเหลือแต่กรองอีกลิตรหนึ่งครับน่าจะไม่เกิน2 ลิตรเอาป๋องน้อยไปเลย เอาตัวน้อยขึ้นไปรอง เทใส่คืนไปเทตัวน้อยใส่คืนไป นะ โอ้ยมันหกแล้วนะพอบอก ไม่มีน้ำมันครับเนี่ย โอ้ยได้ช่างใหญ่มาช่วยงาน คิดค่าแรงเป็นนาทีนะครับ นับแต่จากบ้านเนาะ ไม่เกี่ยวกับมาซื้อกาแฟมาอะไรนะโอ้โหคิดค่าแรงเป็นนาที นี่นะกรอง เหลือไม่ถึง2 ลิตรนะครับหลักฐานการซ่อมมีอยู่ เครื่องไม่พังก็บุญแล้ว ไหนน็อตมันน็อตถ่ายอยู่ไหน เอาน็อตใส่ขึ้นไป ถ่ายก่อน เอาผ้า เขย่าผ้าเลย มีกาวนะกาวมาทานหน่อยกาวมีแหวนไหม ไปดูไม่ต้องเอาออก แหวนใหญ่ แหวนแค่นี้พอแล้วเอากาวมาหน่อยนิดเดียว ไม่มีน้ำมันเครื่องกับหายดีแล้วเราเปิดเลยหมุนเลยครับ พอละแค่นั้นละ พอแล้วปิด ใส่เองเอาเอง เอาไปเก็บที่เดิมเดี๋ยวเก็บหาอีก โยนไปบนนั่นน่ะ ไม่โยนบนเนี่ยเครื่องมือเลย โยนบนโต๊ะเครื่องมือเนี่ยข้างบนเลยนั่นแหละครับ เก็บหา ทานิดเดียวพอเด้อทาแต่เกลียวมันน่ะครับ ใส่ไปครับแค่นั้นแหละ โอ้ยขับรถไงไม่ดูน้ำมันเครื่องเหรอ พังนะทำไปเล่นไปนะ แล้วทำไมไม่ดูผมไม่เข้าใจนะ ไม่มันเตือนไฟมันโชว์น่ะ เหลือไปถึง2 ลิตรนี่ก็เรียบร้อยครับเนี่ยนะ อ๋อ เอามือทุบทีหนึ่งนี่ เบาๆ อ๋อแค่นั้นแหละโอเคแล้วใส่นี่คืนไป เอากรองเอาผ้าเช็ดตรงใส่หน้าแปลนมาหน่อย เอาไปฉายทิ้งหน่อยน้ำคืนหน่อย เช็ดหน้าแปลนใส่กรองหน่อยครับ เดี๋ยวหาไปฉายก่อน นี่แล้วถามออปตราว่าเนี่ย นี่ออปตราเนี่ยอยู่นี่
ทำไม
อันนี้แหละของผมคันผมอ่ะ
อันเนี้ย
ขายเขา
บอก
ครับ ออปตราวันนั้นอะ รถผมไม่มีขายคนอื่นหรอกมีแต่ญาติพี่น้อง <laughs> คนรู้จักมีแค่นั้นแหละ เพราะขายยังไงมันก็ไม่ได้กำไร <laughs> ซ่อมแม่งแต่ละคัน ไม่ตี้ให้น้องไปคืนแล้ว ดีแล้วไม่ขายกินวันนั้นอ่ะไม่มีเงินด้วย ตีเหลือไม่ตี้ เอาติดก็ให้เขาไปแล้วเนาะ ทาโอริงก่อนท่านเอาน้ำมันทาโอริงก่อนถอดมา ทาหน่อยหนึ่ง เพราะมันถอดเราไม่ได้ทา มีผ้าทรายไหม เดี๋ยวหาผ้าทรายให้ก่อน แต่มือทางนี้แข็งอยู่ อ๋อพอแล้ว ทาไปเลย แต่ผมทาไว้แล้วแหละทาไว้เผื่อพลาด ปิดฝาโอ้โหคนกลัวน้ำมันเครื่องหกเนี่ยเมื่อชิมจริงเลยวะ มึงล้มยังไงก็ไม่หมดครึ่งชั่วโมงเลย จริง กรองใส่เข้าไปครับ เครื่องฟอร์ด โอ้โหเล่น ในน้ำมันเครื่องหมดแล้วพี่ไม่ดูแลเลยโอ้งี้ตาย จริงอะซื้อเติม2 ลิตรก็จบแล้วให้เด็กปั๊มเติมให้ก็ได้ เอาไอ้นั่นโซ่นะไอ้เนี่ย ไอ้สายพานเอาลิตรเนี่ย เอา หมุนไปสักอีกนิดหน่อย
เอาเสือ
ถึงแล้วบ่
นี่แหละครับ
พอแล้ว มือท่านแข็งมือถ้ามือผมมันอ่อน ใส่แผ่นคืนไปนั่นแหละจบแล้ว นี่แหละอาชีพของผมผมจะเล่นแค่นี้แหละที่ผมซื้อสีเสามานะ
นี่พอแล้ว
<coughs> ไม่ได้ตั้งใจเอามาซ่อม <coughs> ซื้อสีเสามาเพื่อจะไม่ต้องขึ้นขาไง ขับรถขึ้นอย่างนี้เลย ขับรถขึ้นแบบ ไม่ต้องตั้งอะไรนะ ตอนนั้นไม่มีสมองถ้ามีสมองเหมือนทุกวันแม่งขุดหลุมง่ายกว่าเยอะ เอาจริงขุดหลุมแล้วลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ตัว
แต่ไม่ใช่ทำเหมือนปั๊มน้ำมันนะแต่ทำใหญ่กว่านั้นเลยอ่ะ ทำแบบโรงงานประกอบอ่ะ นู่นขึ้นไปบนชั้นสองแล้วลงซ่อมข้างล่างอยู่ จบเลยนั่นนะ อันนี้ถ้าไม่ถอดได้ไหมตัวนี้ ตัวนี้ไม่ถอดได้ไหม
หมุนน้ำมันไม่ได้
ออกมันไม่ได้อะ ไม่มันออกแบบน่าจะไม่ต้องถอดตัวหนึ่งน่าจะถอดแค่ตัวเดียวได้
กัน
ไม่ได้บ่ติดบ่
ตัวชน
โอ้ชนบ่ครับ
เป็นหนึ่งร้อย
ครับ ไอ้นี่น่าอยู่ข้างบนครับนั่นแหละถูกเอออย่างนั้นแหละออกแบบอย่างนั้นแหละ ครับ เขาออกแบบไว้กัน
แม่ขันเสร็จขอหรือเปล่า
ไม่
ขันเสร็จว่าปุ๊บเอาตายเลย
เขาออกแบบให้เราถอดแต่ตัวนี้ไม่ล่วงไม่ได้บ่ น็อตมันอยู่น็อตอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
ขันมาแล้วครับ
ฮะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอถอดแต่แผ่นเดียวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องถอดแต่แผ่นหน้าก็ไม่ได้
ต้องถึงพอดี
โอ้ครับ แต่มันก็ดีนะออกแบบบางงี้นะแข็งแรงดี ฝึก ขันไป เบาๆก่อนนะเดี๋ยวพลาด บล็อกไฟฟ้าผมพังหมด ไม่มีแรง ใช้มาอันนี้ดีหรือผ่านไหม
โอเคครับทั้งวันไม่ต้องชาร์จอะไร
โอเคเหรอ ไม่ให้แต่มันหมุนได้แต่มันไม่แรงช่างมัน เราไม่ต้องการแรงไง
นี่แน่นเลยนะ ดูแล้ว
ต้องการให้มันหมุนได้อะแค่นั้นเอง แต่ของผมมันตกหลายรอบแล้วฐานแตกหมด <laughs>
อันนี้ยาว
เป็นไรเราเท่ากัน
ยาว
มันไม่น่าออกแบบอย่างนั้นหรอก กลับข้างยังเหรอกลับแล้ว จริงน่าจะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว โอ้ถอดไม่ปั๊มคัดบน เอาออกแกออกหมดลงลิฟต์แล้ว ขัดล่างโอเคเนาะ โอเคแล้วครับ เปลี่ยนมันถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนกรองครับโอ้ย มันเครื่องเหลือแค่ลิตรเดียว2 ลิตรอ่ะดูดิ ไม่มีน้ำมันเลยครับเนี่ย
ผมว่าไม่ถึงเนอะนิดเดียวเลย
โอ้ย
นี่นิดเดียวไม่อยากถึงเลย
แล้ว ขับรถมายังไงมันไม่พังวะของรถ